แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณสองทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท รับเงินคืน สอง บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม หนึ่งพัน บาท ลดทันที สองร้อยห้าสิบ บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำ ไอดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุกไอดีมีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากให้กิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮีโร่ skin ฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับช่วงนี้คนกดไลค์ให้กันน้อยมากๆเลยนะทุกคนนะกดไลค์เนี่ยมันไม่เสียตังค์นะครับมันเสียเวลาแค่นิดเดียวนะครับผมแต่ว่ากดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิว skin กิจกรรมต่างๆ นานาสามารถตามไปดูในช่องได้เลยนั่นเองนะครับโอเคนี่เลยนะครับผมนะอัปเดตใหม่ใต้แสงจันทร์นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมอัปเดตก่อนที่จะ re-rank นั่นเองนะครับผมนะก็จะทำให้เรานะครับสามารถรู้ได้เนาะว่าเราเนี่ยน่าจะได้คนละสอง skin แน่นอนนั่นเองนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับตามหาดวงดาวที่หายไปเพื่อปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็รางวัล rank ซีซั่นใหม่นะครับผมก็คือเป็น skin ของน้องเซริก้า skin นี้เลยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยงามและเท่จัดนะครับผมนะจะมีการ buff เกิดขึ้นด้วยนะครับเห็นว่าอะไรนะ ulti เดินได้ก็ต้องมาลองดูนะครับผมถ้าเกิดมีการปรับเข้ามาจริงๆนะบอกเลยนะครับว่าน่าจะมีคนกลับมาเล่นเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงหนึ่งที่มันเคยโกงเนี่ยบอกเลยว่าตั้งป้อมทีมีหายนะครับผมนะโอเคก็กิจกรรมนี้นะครับผมทำภารกิจได้ง่ายมากๆเลยนะครับยังไงทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยรับได้ทุกคนแน่นอนได้เลยนะครับเป็นการปลดล็อกภารกิจนะครับผมนะทั้งหมด สี่ บทนั่นเองนะครับผมนะก็ทำภารกิจตามนี้เลยนะครับ login รายวันนะครับเราได้ สามสิบเอ่อดาวตกนะครับผมเรียกเป็นโทเค็นละกันแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมหมู่ห้าหรือจะอันดับนะครับเข้าร่วมหนึ่งเกมเนี่ยเราได้เลยนะครับสิบห้านะครับแล้วก็เล่นเกม ห้าวี ห้า กับเพื่อนนะครับผมนะอันนี้เราได้ ยี่สิบนะครับแล้วก็ชนะเกม ห้าวี ห้า หรือจะอันดับนะครับอันนี้ได้อีก สี่สิบได้เลยนะครับผมนะก็วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราทำภารกิจครบทุกวันนะมันจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า โทเค็นเลยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเออมันก็จะสามารถปลดล็อกภารกิจตรงนี้ได้นะครับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อยนั่นเองนะครับผมนะก็คืออันแรกเนี่ยมันจะได้มันใช้หนึ่งร้อยโทเค็นในการปลดล็อกเนาะก็จะได้เป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับผมนะปลดล็อกอันที่สองเนี่ยเป็นลูกแก้วปลดล็อกอันที่สามเนี่ยเป็นกุหลาบเสน่หาแล้วก็ปลดล็อกบทที่สี่เนี่ยเป็นเอ่อท่าเต้นของเซริก้าสุดเท่นั่นเองนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นท่าเต้นใหม่หรือเปล่านะก็ต้องมาลองดูนะครับแต่ที่สำคัญคือถาวรด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคกิจกรรมก็ จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ทุกคนก็สามารถมาอ่านรายละเอียดกิจกรรมอะไรต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ นี่เขาก็จะมีบอกแบบนี้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับขอย้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับ รางวัลหรือ skin ถาวรจะรับได้หลังอัปเดตในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เท่านั้นเลยนะครับ ส่วนของรางวัลนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็หนึ่งเลยครับผมเป็น skin ของมาลอตตัวนี้เลยนะครับผมนะมาลอตแบบผมคิดว่าเหมือนตู้เกมเนาะมาหลอดตู้เกมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนี่เป็น skin ระดับ limited เขียวนะนี่ skin นี้เท่มากนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาครับผมนะ skin นี้ก็ไม่ค่อยได้กลับมาแจกบ่อยๆด้วยนั่นเองนะครับเป็น skin ของวูคองนั่นเองนะครับ skin นี้ก็สวยอีกหนึ่ง skin เลยนั่นเองนะครับมาเมื่อปี สอง ปีที่แล้วมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะนี่เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับผมนะมาช่วง เอ ไอ ซี นะถ้าเกิดจำไม่ผิดนั่นเองนะครับนี่ skin นี้เลยนะครับต่อมาครับผมนะ skin นี้มาแจกบ่อยพอสมควรนะครับก็คือ skin ของวีล่านั่นเองนะครับวีล่าน้ำแข็งเนาะ skin นี้ก็เท่นะปีกมันสวยได้เลยนะครับสำหรับ skin นี้เนาะใครที่ยังไม่มีหรือใครที่อยากได้ก็สามารถเลือกได้เลยได้เลยนะครับ GM ไม่ได้แจกแต่ skin นะมีฮีโร่ให้กันถึง สอง ตัวนะครับผมนะก็คือหนึ่งครับผมนะเป็นฮีโร่ของริกเปอร์นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถรับได้ฟรีถาวรอีกเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับเป็นเอ่อฮีโร่เซริก้านั่นเองนะครับที่สามารถรับได้ฟรีอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมนะก็ที่ผมอัปเดตมาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถรับได้ฟรีทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกหนึ่ง skin หรือว่าหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนก็สามารถมาเลือกได้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นตาอัญเชิญได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่มีครบหมดแล้วเนี่ยก็จะสามารถรับลูกแก้วไปได้นั่นเองนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมนะเพื่อนๆเห็น skin ของเซริก้าที่อยู่ตรงนี้ไหมหน้าปกตัวเนี้ย skin ตัวนี้นะครับก็แจกฟรียกเซิร์ฟเหมือนกันได้เลยนะครับผมนะก็ตอนนี้นะครับผมนะ rank เนี่ยก็จะรีอีกหกวันนะครับผมเราก็สามารถจะมารับได้ในตอนรี rank นะครับเหมือน skin ของเออคาเฟนี่ skin นี้เลยนะทุกคนนะใครที่ขึ้นไป rank อะไรว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วโอเคนี่ใครที่ขึ้นมา rank Gold ได้เนี่ยก็จะเป็นได้รับ skin เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบรีมาแล้วยังไงมันสูงกว่าโกอยู่แล้วก็เล่นแค่สิบครั้งเท่านั้นนะครับผมก็รับ skin rank ไปเลยนั่นเองนะครับผมนะ skin rank นี้แนะนำว่าให้เก็บไว้นะทุกคนนะเพราะว่าถือเป็น skin rare มากๆอีกหนึ่ง skin นะครับผมไม่ได้เอากลับมาแจกง่ายๆแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับ skin rank ที่ไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปที่จะไปอัปเดตนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมแจกคูปองนั่นเองนะครับตอนนี้ผมไปเห็น spoil กิจกรรมแจกคูปองมาของทาง GM นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับจะสามารถเริ่มรับเอ่อทำภารกิจได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆต้องฟังดีๆนะกิจกรรมทำไม่ยากนะแต่ว่าต้องขยันนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับ โอเคครับผมนะตอนนี้นะผมก็อยู่ที่กิจกรรม Discord นั่นเองนะครับผมบางคนอาจจะงงว่าเข้าตรงนี้ยังไงนะทุกคนนะผมจะสอนเข้าแบบง่ายๆนะครับอ่ะสมมุติว่าให้ทุกคนนะครับผมนะมาแบบนี้เนาะคนนะครับกดมาที่แชทโลกแบบนี้นะครับผมนะให้ทุกคนนะครับพิมพ์ไปเลยครับผมแฮชแท็กนะครับผมนะแล้วก็กิจกรรม แล้วมันจะขึ้น Discord มาแบบนี้นะครับให้ทุกคนกดส่งไปเลยเนาะแล้วเราก็กดเข้ามานะครับนี่แบบนี้เนาะมันจะเด้งมาหน้านี้เลยนั่นเองนะครับและตรงนี้นะครับผมนะนี่เป็นกิจกรรมของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับผมนะทีมงานก็หยุดยาวมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ก็คือวันนี้เนาะและกิจกรรมต่อไปเนี่ยในกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับต่อเนื่องไปถึงถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมการเข้าร่วมการแจกคูปองทั้งหมดเลยนะทุกคนนะการแจกคูปองต้องแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง แบบนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะก็คือโหมดทางเดียวเนี่ยก็คือเราจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ คูปองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโหมด สาม ทางนะครับอันนี้คือเราจะได้ทั้งหมดห้าเอ่อหนึ่งร้อย คูปองนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องเข้าห้องให้ทันและเรานะครับผมต้องชนะด้วยนั่นเองนะครับผมนะถึงจะสามารถรับคูปองได้นั่นเองครับแต่กิจกรรมนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมทำได้ง่ายๆนะครับแค่เราเข้ามากิจกรรมเนี่ยเออเราก็มีสิทธิ์ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเล่นกันหลายเกมนะครับผมนะโอเคเราไม่ชนะเราก็สามารถเล่นต่อได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือกิจกรรมในวันที่ สิบแปดเนี่ยจะเป็น Abyssal Clash นะครับผมนะตรงนี้เป็นโหมดทางเดียวจะได้รับ ห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นคนเดียวก็เฟียวได้อันนี้น่าจะเป็นโหมดสามทางแล้วก็มี Hook War ต่อเห็นไหมวันเดียวถ้าเกิดเราเล่นทั้งหมดคืออย่างน้อยเรามาเล่นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราเล่นต่อเนี่ยเราอาจจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเลยก็ได้แล้วก็วันที่ ยี่สิบ เป็นตั้งตี้ตีป้อมอันนี้คือเราอาจจะต้องหาตี้มาหรือเราสามารถไปจอยตี้คนอื่นได้ถ้าเกิดเราชนะเราก็ได้ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยคูปองนะครับผมนี่แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีตั้งตี้ตีป้อมอีกนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็เป็น Hook War ก็ได้อีก ห้าสิบ วันที่ ยี่สิบห้า ก็เป็น Abyssal Clash อันนี้ก็ได้อีก ห้าสิบ คูปองนะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผมเล่นคนเดียวก็เฟียวได้แล้วก็ Hook War อันนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดเรามาเล่นทันเนาะแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามาแจกคูปองหรือเปล่าแต่เราขอข้ามไปวันที่ ยี่ สามสิบ เลยแล้วกันนะครับเป็นหมวด Hook War ก็ได้อีก ห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมภารกิจคูปองตรงนี้นะครับสามารถเริ่มทำแล้วก็เข้ามาเล่นจอยได้ในวันพรุ่งนี้เลยนั่นเองนะครับนี่เขาก็จะบอกระยะเวลาบอกอยู่เนาะว่าสองทุ่มจนถึงสามทุ่มนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะส่วนเลขห้องเนี่ย จี เอ็ม เขาก็จะมาบอกไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นปะ Hook War จี เอ็ม เขาก็จะมาบอกแบบนี้เลยนะครับเลขห้องอะไรเราก็แค่ใส่ให้ทันเท่านั้นนะครับเออไอทุกคนนะไอตรงนี้ผมพูดผิดนะไอ Hook War เนี่ยแค่เราเข้าห้องทันเนี่ยคือผมคิดว่าก็น่าจะสามารถรับได้แล้วนะครับไออันที่มีตัวเลขนะครับแบบนี้เนาะเล่นคนเดียวก็เฟียวได้อันนี้แค่เราเข้าห้องทันเนี่ยก็ได้รับคูปองแล้วนั่นเองนะครับผมนะแต่ไอตั้งตี้ตีป้อมอ่ะอันนั้นนะต้องชนะนั่นเองนะครับนี่หมดคาราโนเชสนู่นนี่นั่นอันนี้คือได้คูปองทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะเห็นปะนี่เขาก็จะมาแบบนี้นะครับผมนะซึ่งเเดือนนี้ที่มีการแจกไปก็มีแค่วันที่สี่นี่เห็นไหมวันที่สี่นะครับผมนะที่เป็นโหมดแบบนี้เนี่ยคือได้คูปองทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็วันที่ห้าแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็ วิธีการเข้าก็กิจกรรม Discord แบบนี้แล้วก็แจกเลขห้องนะครับ อันนี้ก็จะมีตามวันนะ ทุกคนก็ต้องไปดูนะครับผมว่าเออมันมีวันไหนบ้างนั่นเองนะครับผมนะที่จะสามารถมาทำภารกิจได้นั่นเองนะครับผมนะวิธีการเข้าผมก็บอกแล้วว่ากิจกรรม Discord แบบนี้แล้วเราก็มาดูเวลาตรงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนนี้นั่นเองนะครับก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบให้คอมเมนต์คำว่าส้มตำไก่ย่างนั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.